ครับ สวัสดีครับ กลุ่มคนปลูกฝรั่งทุกสายพันธุ์นะครับ วันนี้ผมพามาดู หงซินนะครับ หงซิน ตอนปลูกเป็นกิ่งทาบนะครับ เพราะตอนนั้น ผมมีไม่กี่ต้น ผมก็เลยทาบเอานะครับ ตัวต่อปากก็ยังมีแตกอยู่นะครับ อายุประมาณหนึ่งปีครับ หนึ่งปีอะล่องนู้นด้วย ล่องนู้นตอนแล้ว เมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันตอนได้ ตอนหลังๆตอนขายอย่างเดียวเลย นะครับ ความงาม ผมว่า กิ่งมันแตกคล้ายๆฝรั่ง พวกไร้เมล็ด แล้วก็ รสชาติเหมือนสาลี่สีทอง ก็คือเหมือนไร้เมล็ดนะครับ แต่มันมีเม็ด <laughs> แล้วมันก็ไส้แดง นะครับ โดยรวมรสชาติผมว่า โอเค โอเคเลยตัวหนึ่ง โอเคเลยเพราะว่ากินกับเพื่อนแล้ว เพื่อนก็ทำสวนฝรั่งด้วยกัน ก็เลยลองชิมกันดูว่า ตัวนี้ก็โอเคนะ โอเคเลยแหละ <laughs> ลองหงเปาสือมาแค่นั้นเองนะครับ ก็รสชาติ กับแตงโม ไม่ขอเปรียบเทียบกันดีกว่ามันคนละเนื้อกันนะ อันนี้มันจะออกไปทางเนื้อละเอียดนะครับ เนื้อละเอียดการให้ผลก็ เอาพี่มหาดก ดกที่เป้งเลย นะครับ ก็ปลูกมาแล้วหนึ่งปีนู่นยาวไปนู่นเลยล่องนู้นด้วย ล่องนู้นต่อแล้ว อันนี้หงเป่าสือครับ เอามาซ่อม มาปลูกใหม่ก็ยังเป็นกิ่งทาบอยู่นะ <laughs> นะครับ ก็ดูเอาดก ดกไหม เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวชุดนี้ว่าจะลองห่อดูนะครับ เพราะว่าไม่เคยมีรูปถ่ายกับเขาเลย นะครับ เพราะว่ารูปถ่ายอยู่ในมือถืออันเก่าก็ กระจุยครับ ไฟล์เฟยใช้ไม่ได้เลย นะครับ นี่ให้ดู ต้นหนึ่งก็ตอนน่าจะได้ สามสิบกิ่งได้มั้งสามสิบสี่สิบกิ่งนะครับ ตอนง่ายออกลูกง่ายดูลูกสวยด้วยเห็นปะ แปลกแฮะ ทำไมลูกออกมาสวยกว่าพวก แป้น คือออกมาก็สวยเลย นะ ออกมาก็สวยเลยนะครับ ก็ ใครยังไม่มีก็ทักได้นะครับ ยังมี เบอร์สองอยู่ขายราคากิ่งไม่ถึงร้อยด้วย นะครับ อ่ะนี่ นะครับ หงซินป่าล่าครับ แตงโมก็มีนะ <laughs> อ่ะไปก็ดูดูไว้นะครับว่า มันออกลูกดีนะครับ ออกลูกดีเลยแหละ แล้วก็ไม่บ้าใบเท่าไหร่ นะครับ ตามนี้ครับครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ